ในบ้านก็มีสองสวนของผมครับของไอ้แก้ว
นี่ครับ อ้อยคั้นน้ำครับสุดยอดขายปลูกไว้ริมสระริมบ่อน้ำปลานิลเลี้ยงปลานิลด้วยแต่ว่าวันนี้ จะมา แนะนำวิธีการปลูกอ้อยสายพันธุ์ดีนะครับที่เป็นสายพันธุ์ปลูกง่ายแล้วก็ มีผลผลิตดีหวานรสหวานอร่อย
หอมหวาน
นะครับที่คนนิยมรับประทานนะครับเนี่ยครับอ้อยสายพันธุ์ดี ปลูกไว้ ริม บ่อน้ำบ่อปลาปลานิลนะครับเป็นใครที่เคยถ่ายทำคลิปนะครับปลูกแป๊บเดียวสวยมากเดี๋ยวไปชมครับ นี่ครับตัวจริงเสียงจริงสวัสดีลุงพล
สวัสดีครับอาจารย์
สุดยอดเลย อันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพมาเจอลุงผลที่เคยมาทำคลิป เลี้ยงปลานิลเลี้ยงปลานิลเนาะลุงผลเนาะ
ครับครับเลี้ยงปลานิล
มื้อนี้ สักวันนะเฮามาคุยเรื่องการปลูกอ้อยลุงผล
ครับ
ลุงผลที่ตอนนั้น มาแรกๆเริ่มต้นเมื่ออาจจะหลายเดือนแล้วครับมาเบิ่ง ต้นอ้อยเพิ่นบ่ทันได้งามปานนี้เด้ <laughs> ลุงผลวันนี้ก็เลย ปลูกอ้อยสายพันธุ์อย่างลุงผล
ตัวนี้เป็นสายพันธุ์น้ำผึ้งครับ
ครับ
สิงคโปร์น้ำผึ้ง
สิงคโปร์น้ำผึ้ง
ครับ
ลุงผลอยู่สวนลุงผลนี่ปลูกอ้อยสายพันธุ์ใดเนี่ย
มันจะมีสองสายพันธุ์ครับตัวนี้เป็นสายน้ำผึ้ง แล้วก็ที่อยู่ล็อกเทิงนะมันจะเป็น
ครับ
สุพรรณบุรี50ตัวนะครับ
อ๋อสุพรรณบุรี50
ครับ
ความแตกต่างกันสายน้ำผึ้งกับสุพรรณบุรี50มันแตกต่างกันอย่างไร
มันก็บ่แตก
ตามความคิด
มันก็บ่แตกต่างกันปานใดดอกครับก็
ครับ
การดูแลการรักษามันก็คล้ายๆกัน ดูแลง่ายคล้ายๆกันอยู่
โอ้ลำใหญ่เนาะ แล้วเวลาเขาจะตัดไปเขาเฮ็ดจังไหน ไปคั่นเขามาซื้อบ่ลุงผล
เขาสิคั่นไปขายเองเลยครับตัวนี้
อ๋อลุงผลคั่นเองเลยอ๋อ
ครับสิคั่นเอง คั่นไปขาย
เริ่มต้นจากการปลูกเขาเวลาเขาจะปลูกนี่ปลูกจังไหนลุงผลเอาเบิ่ง
ปลูกหลักเขาก็ท่อนพันธุ์มานะครับเนาะท่อนพันธุ์
ท่อนพันลักษณะใด
ท่อนมันเขาสิตัดเป็นสองข้อตาสิ
ครับ
ลางคนเขาเจ้าก็สิตัดเป็นข้อตาเดียวแต่ว่าข้อตาเดียวนี่ ข้อเสีย มันสิบ่อยากติดปานใด
ครับ
เพราะว่ามันส่วนหล่อเลี้ยงของท่อนมันสิบ่นั่นกัน
ครับ
คันเฮาเฮ็ดเป็นท่อนสองตานี่มันสิหล่อเลี้ยงกัน
ตามันคือตัวนี้บ่
สมดุลกัน ครับตัวนี้ละตามันสิออกนอนี่
อ๋อนี่
ครับเฮาก็เฮ็ด
มันสิออกนอเขาก็ตัดเป็นท่อน
ครับเฮาก็ก้นเป็นหลุมลง
หลุม
หลุม กว้าง50 คูณ 50ครับลึกก็ประมาณ25เซนนี่แหละประมาณ 20ถึง 25เซน
นี่ ครับ ครับ อ๋อ
บัดนี้เขาก็วางท่อนพันธุ์มันนี่เลี้ยงกันหลุมหนึ่งนี่
เลี้ยงว่าการเลี้ยงหลุมหนึ่ง
หลุมหนึ่งสิใส่2ท่อนหรือ3 ก็ได้
สองท่อน
แล้วตั้งแต่ผู้อยากให้มันหลาย
ครับ
คือใส่3 4ท่อนก็ได้
3-4 ท่อนก็ได้
แต่ว่าผม ที่แรกผมเอามามันกะ มันก็บ่หลายเขาก็ใส่2ท่อนเนาะ
ครับ อ่า
2ท่อนนี่มันห้ามันออกนี่โอ้
ว้า
ขยายออกขึ้นมานอหนึ่งลูกมันออก4 5 มันแต่ละอันนะครับ
ว่า เออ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 
นี่คือกอนี่มันสิเป็น
อื
ออกมา4 เนาะนี่เนาะ4 5นอนี่
ม อืมอืม อ่า
มันสิแตกออกเป็น10หรือ 20นี่ที่จังซี่
พูดา นี่โอ้ยบักแดงงามเลยเออ
เป็น 10หรือ 20 เลยนี่ครับนี่
20เลย
ครับ
แต่เวลาเขา ปลูกจักเดือนจังได้ซ้ำนี่ลุงผล
ตัวนี้มันสิประมาณเท่าไหร่ผมปลูกมกรา
ครับ
ตัวนี้ปลูกมกรา
ปลูกมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กันยา
มันสิเข้า10เดือนบ่ครับ
เกือบ8-9 เดือน9 เดือนไปประมาณนั้นเนาะ 9 เดือน10
9เดือนบ่ 9เดือนเนาะ
เดือน
10 9เดือน10เดือนก็คือคั้นน้ำขายได้แล้ว
เอาไปย่างไปเบิ่งทางนั้นไอ้อันนวดบางทีบอกมันแตกออกมาเนี่ยลุงผล
ตัวนี้มัน นอมันออกรุ่นดอกตัวนี้
บ่
ครับ เพราะว่าซุ่มนี่มันแก่แล้ว
เออ ซ้ำใดเขาจึงตัดได้บัดนี้
เริ่มสิตัดได้แล้วนี่
นี่
ครับมันเพราะว่ามันแก่แล้วมันเหลืองได้ทีแล้ว
อ๋อมันแก่แล้ว แห้งตัดแห้งโป่งบ่เฮ้ยจังไดเวลาต้องตัดเขาตัดลักษณะ
ที่แรก เขาตัด รอบแรกนี่เพราะว่าตัวนี้มันเป็นต่อแรกเนาะครับเนาะ
ครับ
เขาตัดเขาสมมติว่าเขาตัดคั้นน้ำขายเขาก็ตัดไป
อืมอืม
คือตัวนี้นอมันเสื่อมกันมาเขาก็จงไว้แต่เลี้ยงโค่นเหงามัน
อ๋อ
บานห้าเขาตัดตัวนี้
ครับ
มันก็จะแตกขึ้นมาใหม่อีกได้เป็นต่อสอง
เออ
เขาจะว่ามันสิแห้งสิหลายบาน
บ่
นอมันแห้งสิขึ้นมาหลาย
เออ การให้ปุ๋ยลุงผลให้ปุ๋ยจังได
ให้ปุ๋ยก็คือให้ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกบ้านเฮานี่
ปุ๋ยคอกเขากบ กับปุ๋ยพวกสูตร
ยูเรียบ่
มันเป็นสูตรเสมอ
ใส่บ่ สูตร15บ่
ครับสูตร 15
ส่วนมากสิเป็นสูตร10สูตรเสมอเนาะอืม
สูตรเสมอครับซุ่มใส่สูตรเสมออย่างเดียว
ครับ
ครับก็ปุ๋ยคอกเขานี่ล่ะมากบแล้วก็แล้ว บ่ได้ยากอีหยัง
จุดเด่นของสายพันธุ์นี่เนี่ยลุงผลเป็นยังไง รสชาติมัน
รสชาติมันสิหอมหวาน
บ่
แบบว่าหอมหวานบ่แม่นแบบหวานจี๊ดแบบ อ้อยอัน
อ่า
โรงงานอ้อยอันนั้นเขาเจ้าเด้ตัวนี้มันเป็นอ้อย
ครับ
คั้นน้ำเขาจะว่าเป็นอ้อยสุขภาพอีหยังล่ะเขาเจ้าว่าไป
อ่า เออเพื่อสุขภาพอืม
พวกสวนที่เขาเจ้าเฮ็ดมาก่อนเขาเจ้าเว้า
ครับ โอ
ตัวนี้นะเบาหวานเป็นเบาหวานเป็นหยังคือกินได้
้ อ๋อย่างลุงผลย่างไปอ๋อมันจะเป็นประมาณนั้น
ครับ
อีกสายพันธุ์หนึ่งเดี๋ยวเป็นยังไงที่เป็นสุพรรณบุรี
สายพันธุ์นั้นก็คล้ายๆกันนี่แหละครับตัวนั้นมันเป็นสุพรรณบุรี50
สุพรรณบุรี50มันก็จี
ครับ ตัวนั้นมันเป็นสายพันธุ์ของพวกเกษตรเขาเจ้า
อ๋อ
ตัวนี้มันเป็น
ผู้ดางามครับ ลุงผลปลูกหลายบันไดจะก่ออยู่นี่ตามเบิง
ตัวนี้ ตัวสายพันธุ์ น้ำเพิงนี่มัน ร่วมกันกับอ้อมไม้พุ่นมันประมาณ60 70นี่ล่ะ
70กว่า
ครับ
โอ
รวมทั้งหมด้ทั้งสุพรรณบุรีประมาณ200
ตอนแรกๆซื้อมาหลายปานใด ซื้อต้นพันธุ์มันมา
ผมซื้อมามัน เขาปลูก แบบว่าบ่ได้ปลูกพร้อมกันเนาะ
ครับ
ปลูกไล่กันมาเขาเจ้าว่าปลูกกันคือเขาบ่ปลูกพร้อมกัน คือปลูกไล่เสริมเสริมเสริมกันไปเรื่อยๆ
ครับครับอ๋อหมายถึงว่าเขาปลูกแล้วมันโป่งขึ้นมาเขาก็ตัดเอาไปฟักจังซี่บ่
ครับ คือแบบว่าคันเขาเอาไปคั้นขายจังซี่
ครับ
คือให้เขาได้ขายไปเรื่อยๆจังซี่นะ คือตัวนี้เดือนนี้เขาปลูกชุดนี้
ครับ
ต่อไปเขาก็ปลูกเดือนหน้าเขาก็ปลูกชุดต่อไปจังซั่น แบบว่าเขาก็ขายขายขายต่อไปนะเขาเจ้าว่า
เป็นจังซั่นเขาก็ขายไปต่อไป
ครับเราต้องขายต่อไปเรื่อยๆ
พุ่นเบิ่งสายพันธุ์เพิ่นครับทางพุ่นเป็นสายพันธุ์
ครับ เขาต้องขาย
ฝั่งนู้นสิเป็นสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี50ตัวนั้น ตัวนี้สายน้ำผึ้ง
ประมาณ 8-9เดือนแล้วก็คือสามารถตัดลุงโพได้
นี่นอมันกำลังออก
ตัดไปขายจักเทื่อไป
บ่ทันได้ตัดจักเทื่อครับ
สิตัดช่วงไหน
นี่ล่ะช่วง เดือนน้ำเฮานี่ล่ะเดือนตุลาเนี่ย
เดี๋ยวรีบไปขายเองบ่
ขายเองครับครับสิขายเอง
โอ้ลุงโพจะเอาไปขายน้ำข้างถนนบ่เขาจังได
ครับนั่นล่ะถ้า
มีเครื่องปั่นบ่เขาต้องซื้อ
ก็ สิสั่งเครื่องปั่นมา
เครื่องปั่นมันราคาแพงบ่กะว่า
เครื่องนึงก็ประมาณ มันเป็นรุ่นสายพานนี่เขาฮ้อง
รุ่น ถูกๆ
CSS นี่มัน
หมื่นบ่
ประมาณหมื่นต้นๆแล้วก็หมื่นปลายๆบ่หลาย11,000
หมื่น
12,000
พูดตามความเป็นจริงการลงทุนเฮานี่ลงทุนซื้อเครื่องแล้วซื้อขวดน้ำต้นประมาณเท่าใดอะประมาณกาวาที่
ที่ลงทุนเนาะครับเนาะ
ได้ลงทุนเครื่องมันกับอุปกรณ์
เครื่องมันนี่ก็เขาก็เอาของเขาใส่เขาก็บ่เอา
พอใส่หมื่นกว่าบาทได้เนาะ
รุ่นแพงปานใดรุ่นแพงอัตโนมัติของเขามันก็ 17,000 18,000 20,000
หมื่นเจ็ดแปด แต่ว่านี่ก็
อันนี้
ซ้ำนี่ก็พอดีแต่ว่า
ซ้ำนี่ก็พอใส่
หมายถึงว่าเฮาลุงพลขายส่งบ่นี่ขายต้นพันธุ์มันนี่
โอ้อันนี้บ่
ครับ
มีผู้อยากได้ผมก็แบ่งปันให้ไปปลูกไปหยังผู้
คันมีผู้อยากได้ ได้บ่
แบบว่าผู้อยากปลูกอย่างหยังจังซี่นะ
ในเขตพื้นที่สกลนครก็แวะมาเนาะ
ใน ครับครับแวะมา
พื้นที่เฮาอยู่บ้านใดนี่
อยู่บ้านดอนตาลหมู่11ครับ
บ้านดอนตาลหมู่11ตำบลบางโคนอำเภอบางโคนจังหวัดสกลนคร
อำเภอพังโคน ครับ
ผู้ใดอยากได้สายพันธุ์อ้อยพันธุ์อย่างแน่มีพันธุ์อย่างแน่ลุงผล
มีพันธุ์นี่ละสายน้ำผึ้งแล้วครับเนี่ยน้ำผึ้งแท้ละนี่
โอ้ยงามคักแน่พุ่นน่ะ
เบิ่งสีสันมันสิแก่เต็มที่แล้วมันสิออกเหลือง
พุ่นน่ะ
น้ำมันก็สิออกเหลืองจังซี่ล่ะน้ำมันนะ
แม่นบ่
ครับ น้ำมันสิออกเหลืองจังซี่
สายพันธุ์เพิ่นงามๆมึงแน่พุ่นน่ะ
สายพันธุ์มัน
เอามาลุงหัวมาจังพี่บัดนี้ มันเป็นว่าหมายถึงว่าสายพันธุ์ตัวนี้นี่ก็คือมันจะออกหวานหอม
ครับหวานหอมนุ่ม
มันจะ สีมันก็จะเป็นลักษณะนี้แหละสิ
นวล สีมันก็สิออกเหลืองงามๆจังซี่ล่ะนะสีน้ำมันนะ
สายพันธุ์น้ำผึ้ง การรดน้ำการให้น้ำลุงพลเฮ็ดจังได
น้ำนี่ ช่วงนี้แต่ว่าช่วงฝนบางหันบ่ค่าได้หดเพราะว่าช่วงฝนน่ะมันฝนตกดี
ได้หดอยู่บ่อ้อย
ช่วงนี้ฝนอยากหมดแล้ว ประมาณ4มื้อหรือ5มื้อเฮาก็จังหดทีนึง
อ๋อเป็นประมาณนั้น
หดก็บ่ยากนี่เฮาเอา
น้ำสาดกันมาโลด
กระป๋องใส่ไม้ขึ้นมาใส่โลด
บรรยากาศมันดีดีครับมาเลี้ยงปลานิ่น
ครับเพราะว่ามันท่านได้เดินระบบน้ำนะ
เอาแบบเฮาสาดขึ้นมาเลย
ครับมันก็ออกกำลังไปในตัว
สุดยอดสุดยอด สายพันธุ์ตัวทั้งหน้าเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งทั้งหน้าจักบึดลุงผล
ครับ
ไปเฮาไปเบิ่งทั้งหน้าซะก่อน
ตัวนั้น มันบ่ทันได้หลายเดือนตัวนั้นประมาณ
ตัวนั้นได้จักเดือน
ปลูกเดือนมิถุนาตัวนั้น
อ๋อมิถุนา
ครับ
เป็นไดข้อแตกต่างกันปลูกง่ายปลูกยากบ่กับสายพันธุ์นี่
มันก็คล้ายๆกัน บ่ยากดอก
บ่ยากแต่ว่าก็คล้ายๆกัน
ครับ คล้ายๆกัน
เป็นแนวนั้นเนาะ
แต่ว่าตัวนั้นมันจะอยู่ที่ลุ่มเนี่ยจักหน่อยเพราะว่า
อ๋อมันจะมีลุ่มมีน้ำขังบ่
ครับถมที่บ่อยากทันได้ปานใดั
ม นคันไม่มีน้ำขังหรอมันมีปัญหาบ่
แต่ว่าให้ตายมันก็บ่ตายแต่ว่ามันจะงามซ่า
งามซ่าอ๋อรากระบบรากมันเดินซ่าเนาะ
ครับ ระบบรากมันสิ
อันนี้มันอยู่ซึ่งโน่นมันฝันคักเด้เนาะ
อยู่ทางโน้นนี่เขาใส่น้ำหลายเท่าไรแห้งคักตัวนี้
เออ
มักน้ำนะเพิ่นนี่มักน้ำ
เป็นมักน้ำมันบ่
มักน้ำเพิ่นนี่ โอเค
อ๋ออันนี้เป็นสุพรรณบุรี50
ครับสุพรรณบุรี50คือกันตัวนี้ก็ได้
โอ้จะเป็นแดงสิ
ครับ
เป็นปลูก
มันสิออก
การใส่ปุ๋ยใส่หยังก็คือกัน
คือกันครับ
โอ้ดูแลก็คือกัน
ใส่ คือกัน
คุณมันจะออกแดงเนาะ
ครับ
แต่ว่าคันสายพันธุ์ของกัน ฟังน้ำอ้อยทางบุญเนี่ยมันจะออกเหลืองๆ
ครับ
สุพรรณบุรี50ออกแดงๆน้ำจะออกแดงสิบ่ลุงผล
บ่น้ำก็เหลืองคือกัน
บ่
ครับเหลืองคือกันเด้
รสชาติก็คล้ายกัน
คล้ายกัน
น้ำก็ออกดีคือกัน
น้ำก็ รสชาติเดียวกันเลยนะตัวนั้นครับตัวนั้น
บ่ ใส่ปุ๋ยกันเดียวกัน
ก็เดียวกันคล้ายๆกัน
สุดยอดสุดยอดปลูกประมาณซ้ำกันบ่นี่
รุ่นนี้ปลูกรุ่นเดียวกันแหละครับตัวนั้น
อ๋อตัวฟังหนูเนาะ
ครับ
ฟังพุ่นจะเป็นอ้อยพันธุ์
สายน้ำผึ้ง
สายน้ำเพิงฟังนี่สิเป็นสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
เพิ่นปลูกริมสระน้ำบ่อน้ำเลี้ยงปลานิ่นครับเดี๋ยวมื้อนี้จะมาทำเฮ็ดคลิปอันเลี้ยงปลานิ่นเบิ่งความคืบหน้าของลุงผลสุดยอดเลยแต่ว่า อ้อยนี่ก็ผู้ใดต้องการ
ต้องการก็มีให้ครับแบ่งปันให้ครับขายเป็นท่อนพัน
ขายเนาะ ท่อนพันเวลาขายท่อนพันขายจังไดเอาสมมติ
ท่อนหนึ่งนี่ที่มีสองข้อตาเนี่ยมันท่อนละ5 บาท ครับท่อนละ5 บาทสนใจก็มา
มาเอาอยู่บ้านพี่ซะ
เอาได้ มาเอาอยู่พี่ก็ได้
แต่ว่าคันสิส่งออนไลน์เป็นไงได้บ่
ส่งออนไลน์นี่บ่ทันได้
บ่สะดวก
บ่ทันได้
บ่แต่ว่าคันผู้ใดในพื้นที่สกลนคร
ติดต่อปานใดครับ ครับ
อยากได้อ้อยจะไปปลูกสายพันธุ์สองสายพันธุ์มีสายพันธุ์อย่างแน่
สายพันธุ์
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี50แล้วก็
กับอัน
สิงคโปร์น้ำผึ้ง
เนี่ยสิงคโปร์น้ำผึ้ง
ครับ
เพิ่นขายท่อนหนึ่งนี่5 บาท
ท่อนมีสองข้อตานี่
มีสองตา มีสองข้อตามาเอา
ถ้าเป็นโลก็โลละ30 บาท
เป็นโลกับสร้างโลโลละ 30มาเอาน้ำลุงผลอยู่บ้านดอนตาลมีเบอร์บ่ลุงผล
ครับโลละ 30 มีครับ
เบอร์จำได้บ่
เบอร์ก็ 082 121 8258
ครับ เลี้ยงง่ายบ่ปลูกง่ายบ่
ปลูกง่ายครับอันนี้โอ้ง่ายปลูกง่ายว่า
สุดยอด 9 เดือน
ครับ9 เดือน10 เดือนก็คือคั้นน้ำขายได้
เอาลุงผลฝากถึงเกษตรกรเลี้ยงปลูกอ้อยปลูกอ้อยนี่
ปลูกอ้อยนี่ก็
ครับ
เขาบ่ได้ดูแลอิหยังมันมากมายอิหยังนะครับ เขาปลูกไว้ก็เพียงแต่เขา รดน้ำ รดน้ำมันแหน่ ให้ระบบน้ำมัน
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยก็มันบ่ได้ใส่ดูปานใดดอก ปุ๋ยก็แต่แรกๆ เฮาใส่ช่วงแรกๆ ช่วงเฮาอันนั้นขึ้นมาประมาณเดือน
ครับ
เดือนมาหา 3 เดือน
ครับ
เฮาสิใส่
ครับ
บาดคันมันขึ้นส่ำนี้เฮาก็งดแล้ว คืองดแล้วนี่
อ๋อ งดแล้ว บ่
บ่ได้ใส่อิหยัง สารเคมีบ่ได้มาใกล้ บ่ให้มีเด้
อ๋อ ประมาณนั้นเนาะ
ครับ บ่ได้มี
เอา เป็นแนวทางให้เกษตรกรผู้อยากปลูกอ้อยหวาน อ้อยคั้นน้ำขาย
ครับคั้นน้ำ
สุดยอด เอา ครับ เอาลุงผลขอบคุณหลายๆ
ครับ
ขอบคุณมากๆ ลุงผลครับ ผมสุดยอด
ครับ
วันนี้ครับช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ มาดูวิธีการปลูกอ้อยแบบลุงสไตล์ลุงผลครับ สวยมาก เป็นมีสองสายพันธุ์ ใครที่สนใจก็โทรกิ้งก้างมา เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ติดไว้ ก็เพิ่นขาย ถ้าอยากได้ก็มาเอาที่พื้นที่เลยครับ บ้านดอนตาล หมู่ 11 ตำบลบางโคน อำเภอบางโคน จังหวัดสกลนครครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ ครับ สวัสดีครับ